ณป่าร่มรื่น ป่าเขียวขจี มดจิ๋วตัวเล็กเดินผ่านหญ้าสูงเท่าตัว เก็บน้ำตาลจากดอกไม้ มดจิ๋วปีนขึ้นต้นไม้สูงเพื่อเก็บน้ำตาล ใช้ขาหน้าเกาะกลีบดอก
โอ้ยหอมจัง เก็บน้ำตาลไปแบ่งให้ครอบครัวดีกว่าระวังหน่อยเดี๋ยวจะตก
ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมพัดแรง ฝนเริ่มตกเป็นละออง แล้วกลายเป็นพายุ มดจิ๋วพยายามหาที่หลบ แต่ฝนตกหนัก น้ำไหลเชี่ยว มดจิ๋วถูกกระแสน้ำพัดไปไกล กลิ้งไปตามหยดน้ำจนติดแอ่งน้ำใหญ่
น้ำพัดพาฉันไปแล้วช่วยด้วย
มดจิ๋วลอยไปจนติดใยแมงมุมเหนียว ขยับไม่ได้
ช่วยด้วยมีใครอยู่ไหม ช่วยด้วยมีใครอยู่ไหม
แมงไหม แมงมุมตัวเล็กที่อยู่ใกล้ๆ ค่อยๆโผล่มาดู
อย่ากลัวเลย ฉันจะช่วยเธอ
แมงไหมค่อยๆใช้ขาแกะใยออกอย่างระวัง จนมดจิ๋วหลุด ฝนยังตกหนัก แมงไหมพามดจิ๋วไปหลบใต้ใบบัวใหญ่ มดจิ๋วตัวสั่นเล็กน้อยจากความเปียก
ฝนตกหนัก เธอพักที่นี่ก่อนนะ ปลอดภัย
ขอบคุณมากมากแบงไหม ฉันจะทำยังไงถ้าไม่มีเธอ
ไม่ต้องห่วง พอฝนหยุด ฉันจะพาเธอกลับรังเอง
ฝนหยุดแล้ว ท้องฟ้าสดใส แมงไหมชวนมดจิ๋วเดินกลับ
ระหว่างทางเราไปดูป่ารอบๆกันไหม
เธอใจดีมาก ฉันกลัวจะหลงทาง
มดจิ๋วและแมงไหมเดินผ่านทุ่งดอกไม้ ผีเสื้อบินไปมา
ป่านี่สวยมากเลย ฉันเคยเห็นมันก่อน
มดจิ๋วถึงรังอย่างปลอดภัย ครอบครัวมดออกมาต้อนรับ
ขอบคุณจริงๆนะแมงไหม
แน่นอนเพื่อนช่วยเพื่อนเสมอ
ทั้งสองหัวเราะ มดจิ๋วแบ่งน้ำตาลให้แมงไหม ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนรักตลอดไป
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงนั้นแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
That striped spider, I saw it on the roof. One day it was rained on. Dripped from the roof, the sun shone, the water dried up and disappeared from sight. It quickly climbed up the wall, turned around, and its eyes lit up.
私は模様の雲を屋根の上で見ました。ある日雨が降りました。屋根から流れ出る太陽が輝き、水は干上がり、見えなくなりました。すぐに蓋の上に登りました。振り向くと目が輝きます。
큰 줄무늬가 비는 지붕 위에서 봤어요. 어느 날 비가 내렸습니다. 지붕에서 흘러내리는 태양이 빛나고 물은 말라서 시야에서 사라졌습니다. 그것은 재빨리 뚝더 위로 올라려 돌아보면 눈이 반짝이다.那只条纹的猫我也就看到了它，有一天赛了，脱掉留下来。他又朝着随之看了，消失在视线之外。他很快就爬上了盖子，转身一个眼睛闪闪发光。